จบลงไปแล้วสำหรับโหนกระแสค่ะ ประเด็นก็คือเรื่องหมอบีนะที่ว่ามีคนเขาตั้งข้อสังเกตว่าใช่ไหมที่ว่ามีการ ยักยอกเงินหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะซึ่งล่าสุดวันนี้ก็มีทางนี่นั่งกันเพียบอาจารย์เบียร์ก็มาทนายแก้วทนายเกิดผลแล้วก็ อาจารย์ทนายนะก็เขาก็ โดยสรุปก็คือทางทนายเกิดผลเนี่ยเป็นทนายของวัดเขาก็บอกว่าที่เท่าที่ฟังมาหลวงพ่อเล่าให้ฟังว่า หมอบีเนี่ยเข้าไปอยู่ในวัดในฐานะจิตอาสาคือไม่ได้เป็นอะไรกับวัดแหละแต่จิตอาสาในการแบบเปิดบัญชีระดมทุนเพื่อช่วยเหลือวัดซึ่งมันมีหลายโครงการมากซึ่งหลวงพ่อก็บอกว่าเวลาเอาเงินมาให้รับบริจาคอะไรมาจะถอนมาเป็นเงินสดซึ่งตัวหลวงพ่อเนี่ยก็ไม่ได้รู้หรอกว่ารับมาเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ภายหลังพอมันเริ่มมีคนมาร้องเรียนนะพอกองปราบเข้ามาปุ๊บ ทางหลวงพ่อก็เลยสั่งให้อาจารย์บีเนี่ยว่าห้ามเรี่ยไรเงินในนามของวัดอีกค่ะ และทนายยังบอกต่อว่ามันมีประเด็นเรื่องของการนำเงินเนี่ยที่แบบบอกว่าจะไปสร้างเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันแปลเปลี่ยนไปเป็นบ้านซึ่งอันเนี้ยทางทนายบอกว่า หลวงพ่อเล่ามานะว่าตอนนี้หมอบีก็บอกแล้วว่าเป็นความบกพร่องของตนเองแต่ว่าก็ยังไม่ได้ชี้แจงอะไรรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมซึ่งหลวงพ่อโฟนอินมาในรายการว่าเรื่องนี้ด้วยความที่มันทำโครงการมานานบางส่วนเนี่ยก็มีการโอนอย่างเช่นไถ่ชีวิตโคกระบือก็โอนไปให้ทางนู้นเลยไม่ได้มาผ่านทางหลวงพ่อทีนี้พอเอกสารมันเยอะหลวงพ่อก็เลยยังไม่ได้แจ้งความอยากจะให้ทางหมอบีเนี่ยออกมาแล้วก็ชี้แจงทั้งหมดก่อนนั่นเองค่ะ ส่วนทางตำรวจที่ดูแลคดีนี้ก็บอกว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนก็มีการเรียกพยานไปแล้วทั้งหมด10ปากนะส่วนเรื่องบัญชีที่จะมากระทบยอดอะไรเนี้ยทางตำรวจบอกว่ายังไม่ขอเปิดเผยเพราะมันอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนค่ะ และทางทนายของหมอบีก็มีการคอเข้ามาด้วยนะทนายบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างเอกสารทั้งหมดเนี่ยมันมีสามารถชี้แจงได้หมดยืนยันว่าบริสุทธิ์ค่ะแล้วเรื่องที่ว่าเงินที่ขอไปสร้างเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมไปสร้างเป็นบ้านเนี่ยทนายก็บอกอันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่จริงนะก็คือเดี๋ยวรอทางหมอบีเนี่ยเขาก็จะแถลงทั้งหมดทีเดียวในรายการอาจจะเป็นรายการใดรายการหนึ่งค่ะแต่จะพูดครั้งเดียวแล้วก็ทีเดียวเท่านั้น ส่วนทางอาจารย์เบียร์ เขาบอกเขาก็โดนเยอะมีเพจมีอะไรเคยบอกเขาว่าเขาเนี่ยเหมือนนำเงินบริจาคไปผิดวัตถุประสงค์ซึ่งอาจารย์ก็ชี้แจงได้หมดว่าได้เงินมาเท่าไหร่ออกหมดต้องให้เหลือยอดเป็นศูนย์ ตอนนั้นน่ะกล่าวหากูจนลูกศิษย์ลูกหากูก็หายไปเยอะพอกูชี้แจงได้ไม่เห็นมีใครออกมาขอโทษกูสักคนเลย เสร็จปุ๊บอาจารย์เบียร์ก็มีของมาฝากทางคุณหนุ่มทางคนแขกรับเชิญว่ามีมะม่วงอบแห้งพี่หนุ่มบอกอันนี้มะม่วงอบแห้งสื่อวิญญาณหรือเปล่า อาจารย์เบียร์บอกแหมมึงนี่จะ เอาให้กูผิดให้ได้ หนูดูก็ขำจารย์เบียร์นะ ก็ประมาณนี้ค่ะใดๆก็คือเดี๋ยวก็รอทางฝั่งหมอบีทางทนายเขาออกมารวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วก็ชี้แจงซึ่งตอนนี้เขาก็ยืนยันว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่มีการยักยอกเงินวัดหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นชี้แจงได้ครบหมดนั่นเองค่ะเดี๋ยวรอดูกันค่ะ เกือบลืมอีกเรื่องนึงหลวงพ่อบอกว่าตอนนี้ถ้าใครอยากบริจาคให้วัดก็สามารถบริจาคให้โดยตรงทางวัดมีคณะกรรมการมีทุกอย่างดูแลเรื่องเงินแบบโปร่งใสและบริสุทธิ์นั่นเองค่ะใดๆก็คือถ้าใครยังอยากบริจาคให้วัดพระบาทน้ำพุก็โดยตรงไปที่วัดได้เลยนั่นเองค่ะ